สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารค่ะ อันดับแรกขอแนะนำสมาชิกในทีมก่อนนะคะ
สวัสดีครับผมนายตรุวิมจันทร์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนาทิพย์มณีจันทร์ครับ
ค่ะ และดิฉันนางสาวณัฐวดีเขียวไกรค่ะ
ครูที่ปรึกษานะครับ นายพิวจันพันธ์และนายชนิดบัวพรมครับ
ครับพวกเราภูมิใจนำเสนอโครงงานเรื่องการประยุกต์ใช้การเรียนรู้ของ Machine Learning นะครับในการจำแนกโรคทางสมองจากภาพ CT scan นะครับเพื่อการวินิจฉัยโรคเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ หรือว่า the application of machine learning to classify brain disease from CT scan images for a preliminary diagnosis ค่ะสำหรับที่มานะคะ โรคทางสมองเนี่ยเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของเซลล์สมองนะคะ ซึ่งความผิดปกติในเซลล์สมองนี้จะส่งผลให้การทำงานของสมองและระบบประสาทสามารถทำให้ผิดปกติไปด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ โรคทางสมองยังรักษาได้แค่ในบางโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์พร้อม แล้วก็มีบุคลากรทางแพทย์ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่เชี่ยวชาญในด้านสมองและระบบประสาทนะคะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยได้จัดเตรียมพร้อมไว้ค่ะ ซึ่งดังนั้นเนี่ยด้วยข้อจำกัดเหล่านี้นะคะ จึงทำให้ผู้จัดทำเนี่ยเล็งเห็นถึงปัญหานะคะว่า เราจะนำ Machine Learning มาใช้ประโยชน์ในการวินิจฉัยเบื้องต้นดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เพื่อใช้วินิจฉัยโรคทางสมองค่ะ 2. เพื่อลดความเสี่ยงที่ผิดพลาดในการวินิจฉัย 3. เพื่อลดเวลาในการวินิจฉัยค่ะ
วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อออกแบบ Machine Learning ในการวินิจฉัยโรคทางสมองจากภาพ CT scan
ครับสำหรับ flowchart การทำงานนะครับ ก็คือเราจะเอารูปที่ต้องการวินิจฉัยเนี่ยเข้าตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์โปรแกรมจะทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ตรวจสอบหาผลลัพธ์นะครับคือถ้าไม่ก็จะตอบเป็น no tumor นะครับ แต่ถ้าใช่ก็จะแยกประเภทของรูปโดยการเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลนะครับ โดยรูปแบบคำตอบจะมี 2 แบบก็คือ meningioma tumor แล้วก็ pituitary tumor ครับ แล้วก็จบการทำงานครับผม
ครับสำหรับโมเดลครับโมเดลที่1ถึง3นะครับเราจะใช้เป็น Adam Optimizer ครับซึ่งเป็นการรวมกันของแต่ละ Optimizer แล้วก็ลบจุดด้อยต่างๆออกไปครับ แล้วก็ layer ภายในก็จะมี Batch Normalization ครับเป็นการปรับสเกลของ Activation ภายใน Hidden Layer นะครับทำให้มีขนาดที่เหมาะสม แล้วก็ Drop out เป็นวิธีที่ช่วยให้โมเดลเรามีความเป็นมาตรฐานมากขึ้นครับ เช่นการช่วยลดการจำรูปภาพแบบนี้ครับ โดยโมเดลที่หนึ่งครับเราใช้เป็น layer batch normalization แล้วก็ drop out ด้วยกันนะครับโมเดลที่2เราใช้แค่ batch normalization ครับ แล้วก็โมเดลที่3เราจะใช้เพียง drop out ครับ ต่อไปนะครับเป็นโมเดลที่4ถึง6นะครับ เราใช้เป็น N Adam Optimizer ครับ ซึ่งจะต่างกับ Adam Optimizer คือมีการเพิ่มเรื่องของ NAC เข้ามาครับ ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการไล่ระดับสีของภาพครับ แล้วก็ layer ก็โมเดลที่ 4 ใช้เป็น batch normalization ครับ ร่วมกับ drop out ครับโมเดล5นะครับเราใช้เป็น batch normalization นะครับเป็น layer แล้วก็โมเดลที่ 6 ใช้ drop out ครับ
2 ครับ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพและความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคทางสมองจากภาพ CT scan
ค่ะ โดยการทดสอบประสิทธิภาพนะคะ เราจะทดสอบประสิทธิภาพของแต่ละโมเดลเนี่ยด้วยโปรแกรม PyCharm ค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นตารางผลการทดสอบการวินิจฉัยโรคทางสมองจากภาพ CT scan นะคะ โดยจะมีทั้งหมด 6 โมเดลด้วยกันค่ะ เราจะมาดูที่ค่า F1 score นะคะ โดยจะมีทั้งหมด 3 โรคด้วยกันค่ะ ก็คือจะมี meningioma tumor หรือว่าโรคเนื้องอกเยื่อหุ้มสมองนะคะ และ pituitary tumor นะคะ หรือว่าโรคเนื้องอกต่อมใต้สมองค่ะ และ no tumor ก็คือไม่พบค่ะ ค่ะ และนี่จะเป็นกราฟนะคะ ซึ่งบอก the best model ค่ะ ก็คือโมเดล 4 นะคะ จากการเปรียบเทียบกันของ F1 score นะคะ ซึ่งในโมเดล 4 เนี่ย หรือว่ากราฟแท่งที่เป็นสีแดงนะคะ จะเห็นได้ว่าใน meningioma tumor ก็มีค่าที่สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 0.9274 ค่ะ และของ pituitary tumor ก็อยู่ที่ 0.8702 ค่ะ และ no tumor จะอยู่ที่ 0.9231 ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละค่า F1 score ของแต่ละโรคนะคะ ในโมเดล 4 เนี่ย มีค่าที่มากที่สุดค่ะ
3. เพื่อพัฒนาโมเดลเป็นโปรแกรมในการวินิจฉัยโรคทางสมองจากภาพ CT scan เบื้องต้นครับ
ครับสำหรับหลักการทำงานนะครับ อย่างแรกเราจะเลือกไฟล์ที่ต้องการตรวจสอบนะครับ เป็นไฟล์JPEG นะครับ แล้วก็เอาเข้าโปรแกรมนะครับ โดยการกดปุ่ม select file นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ พอเลือกไฟล์เสร็จแล้วให้เรากด diagnosis นะครับ เพื่อที่จะทำการวิเคราะห์นะครับผม แล้วก็ผลการวิเคราะห์จะโชว์ผ่านหน้าจอครับ โดยจะโชว์ว่ารูปของนี้มีความคล้ายกับอะไรมากที่สุดครับ ครับสำหรับในการใช้โปรแกรมวินิจฉัยเนี่ยเนื่องด้วยเป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับ ดังนั้นควรจะมีการวินิจฉัยอีกครั้งด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมเพื่อความถูกต้องและแม่นยำที่สุดครับ